Damage Opponent while in a snowy region เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูในขณะที่อยู่ในเขตโซนหิมะนะคะ โซนหิมะก็จะเป็นพื้นที่สีขาวๆนะคะ ตรงไหนก็ได้ ทรายแนะนำเมืองที่มีบอสนะคะ เพราะว่า quest นี้เนี่ยสามารถทำได้โดยที่เราไปยิงบอส ลูกน้องบอสก็ได้ คือถ้าเจอคนก็ยิงคนนะคะ แต่สำหรับทรายทรายคิดว่าไปยิงพวกบอสกับลูกน้องมันขึ้นค่อนข้างไว แล้วก็ง่ายกว่ายิงคนนะคะ quest นี้เนี่ยมันจะเป็น stage นะคะ แต่ละ stage ก็แค่เพิ่มจำนวนแต่ว่าเป็นการทำ damage ในโซนหิมะเหมือนกันเลยค่ะ จะทำใส่คนใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ใส่ ขึ้นมาหาปืนหาอะไรแล้วก็มองหาบอสเลยนะคะ ถ้าเจอบอสก็จัดบอสก่อนเลย เพราะว่ามันยิงเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ทรายคิดว่า แต่พอดีลูกน้องมันเยอะ อันนี้อาจจะอันตรายนิดนึง เห็นไหมคะว่ามันค่อนข้างง่าย เรายิงแบบรัวๆไปเลยค่ะ หาปืนสัก สองสาม อันนะคะ แป๊บๆเดี๋ยวก็จะได้แล้วนะคะ